มีกล้วยไหมครับ
กล้วยหมดครับ
เฮ้ยหมดอีกแล้วลุง
หมดอีกแล้วลุง ทำยังไง ต้องเอาซื้อมาอีกนิดนึง อีกนิดพอเอายังไงดี
มีอะไรเหลือครับ
เหลือจะใส่ไข่กับธรรมดาล่ะ กล้วยวันนี้ขายดีดีไหมอากาศอย่างนี้เนาะ
ใส่ไข่
สองอัน
มันมีเป็นกล่องเลยใส่กล่อง
กล่องวันนี้หมดเลยครับกล่องก็หมดกล้วยก็หมดเลย
กล่องหมดเลย งั้นเอา
ห่อก็ได้สองอันเนาะ
ใส่ไข่สองอันก็ได้ครับ
ครับเดี๋ยวห่อให้เลยกินข้าวยัง
โอ้ยนี่ไงเพิ่งมาหาข้าวนะ <laughs> ไม่ได้กินข้าวเลยครับ
แล้ว เอ้ยอันนี้ก็รออยู่ ยังไม่ได้กินข้าวเลยเหรอ
ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย
อ๋อ เหมือนฝนจะตกเลยยังไงไม่รู้เนาะ
ไม่เหมือนละมันตกแล้วเนี่ย
ตกเลยใช่ไหม
<laughs>
อืม แล้วกับข้าวซื้อกินแล้วยังไง
ก็ซื้อครับ
ซื้อเนาะกับข้าวสำเร็จ
ซื้อกับข้าวสำเร็จเอา
โอ้ย20 บาทก็พอกิน เนาะ
เนี่ยโรตีก็พอกินแล้วเนี่ย
เนี่ย
พรุ่งนี้ต้องเอากล้วยมาให้ได้นะลุงนะพรุ่งนี้ <laughs> โอ้ย
ครับครับครับวันนี้ออกมาวีหนึ่งหมดเลย คืออากาศอย่างนี้ขายดีเนาะ
นั่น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 
เอาไหมอากาศไม่ร้อนเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะ
พรุ่งนี้เอากล้วยมาเลยครับ
ครับครับ
เดี๋ยวผมจะรอ
เออพรุ่งนี้เอากล้วยมาดีกว่า อืมคนแล้วมากวน ถ้างั้นก็ยังสบายสบายเนาะ ก็ดีแล้วล่ะ2 ทุ่มแล้วเนาะ
ครับ
2 ทุ่ม 1 นาทีเมื่อกี้เนี่ย
เอาเพิ่มเป็นสามนะแม่ลุงผมหิวข้าว
ได้ไหมได้ได้ได้ไม่ยาก ลุงก็อยากขายเนาะคนไหนอยากซื้อ ได้ได้ได้
ถ้าเกิดเพิ่มสามต้องแถมหนึ่งเป็นสี่
เออเอาแถมธรรมดาก็ได้เดี๋ยวแถมให้ธรรมดาหนึ่งเนาะ
<laughs> เออ
โอเคได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะหากล้วยก่อนวันนี้ก็มาเอามาทั้งหมดเลย นี่แหละ แล้วแต่บางวันเนาะ
ฮะ
ไม่ทุกวันนี้ออกมาก็กล้วยเอาไม่ออกมาเยอะวันนี้ออกมาเยอะเหมือนกัน เฮ้ยโรงเรียนที่นู่นไม่ได้เข้านานแล้วไหม
ไม่ได้เข้านานเลย
ไม่เขาไม่ให้เข้าไงตอนนี้ใครก็เข้าไม่ได้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
เออเข้าได้ก็ดีสบาย ลูกค้า เจ้าเดียวแล้วเขาไปส่งอะไรตรงนี้เราเอามอเตอร์ไซค์นั้นนะไอ้ลุงอะไรเราชื่ออะไรล่ะ
ไอ้ลุงวี
เออเขาเราไป
ก็ รถซาเล้งเนี่ยแหละแบบนี้แหละ
เขาเข้าได้สบายแหละ
เออผมก็ไม่เข้าใจ
ครับก็ไม่เป็นไร ตอนเปิดเนอะเราจะไปขายเนาะ
เดี๋ยวเปิดนี่แหละเดี๋ยวเห็นว่าปิดไอเดือนตุลาเนี่ยเขาว่าเขาจะเปิดแล้วนี่
เออเขาก็ว่างั้นเนาะเปิดก็ดีหนูก็ไปอยู่ที่นู่นไหมสมมติเปิดอ่ะ
ผมก็ ขี้เกียจผมก็ไม่ไปหรอกครับ
ตอนนี้ก็ยังเรียน
อยู่นี่แหละผมก็จะอยู่อย่างนี้แหละ
ต้องยังเรียนอยู่เลยเนี่ย
เรียนอยู่อีกปีเดียวอีกปีเดียว
ทีเดียวก็จบเลย
ปีเดียวเดี๋ยวก็จบแล้วครับ
ดีแล้วดีแล้วจบซะก่อนจบแล้วทำงานเนาะ
ผมแล้วเดี๋ยวหางานเสริม
โอ้ยผู้สาวอกหักที่อย่างนั้นนะ ที่โรงเรียนนะ
<laughs>
หลายคนเลย
เพียบเลย
แต่ตอนนี้ หนูก็มาอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยผู้สาวว่าคุยกันอยู่ไหมโทรคุยกันไหม
คุย <coughs> คุยอยู่ครับ
ไม่ได้ชวนมาเที่ยวเหรอ
อะไรครับ
ไม่ได้ชวนมาเที่ยวห้องเหรอ
ไม่มาหรอกไม่ให้มาหรอก
อ๋อที่โรงเรียนไม่ให้มาเนาะ
<laughs> ใช่ครับ โอ้ถึงให้มาก็ไม่ชวนแล้วครับขี้เกียจ
อ๋อ
ขี้เกียจดูแลเยอะครับ
เออ
มันเยอะ
อยู่คนเดียวดีกว่าเนาะ
ใช่ครับอยู่คนเดียวดีกว่า
มาบ้านแล้วมาห้องแล้วเดี๋ยวว่าพี่หนูก็อยากอยู่ด้วยโอ้ตาย
ง่ายตายเลย
เอ อตายเลย เออ เออกินอะไรถูกใจเดี๋ยวว่าวายพี่หนูจะอยู่นี่ตายตาย
<laughs> วันนี้กล้วยหมดนะครับวันนี้
ครับ ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้พยายามหนูเอากี่เอากองเดียวใช่ไหม
<laughs> พรุ่งนี้
เดี๋ยวผม
เอาลุงเอามาด้วยนะครับพรุ่งนี้
ครับ เดี๋ยวเก็บไว้เลย ฝนตกก็ไม่มานะสมมติดูนะ
อื
หวังว่าลมจะเดี๋ยวกู้หกอะไรเงี้ยฝนตกหนักก็เราจะมาไหม
ม ไม่ถ้าฝนตกผมไม่เป็นไรหรอกครับถ้าฝนตกอ่ะ
เออฝนไม่ตกจะบีบแกนั่นแหละเนาะ
ครับครับ เมื่อกี้ลังเลอยู่เลยว่าจะออกมาดีไหมว่าจะนอนเลย
ไม่ลุง ก็จอดสัก15 นาทีอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อ
ไป ถ้าลูกค้าบางคนก็มาไม่ทันเนาะ
ครับ
ก็ ลงแถมมา ลงแถมให้อันหนึ่งนะ
ใส่ถุงเลย
เดี๋ยวแม่แถมให้อันหนึ่งนะเนี่ยกำลังทำอยู่
ใส่ไข่ด้วย <laughs> อ๋อ
ธรรมดา เดี๋ยวแถมให้เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยว ใส่ไข่ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้ธรรมดานี่กำลังทอดอยู่ กินให้อิ่มเลย
กินให้อิ่มจะได้นอนหลับ
กินไม่ได้วะบางหลายคนแล้วเขาหากล้วยเนาะไม่มีเลยหมด
เซเว่นไม่มีเหรอครับ
ไม่ผมเอามาเยอะเอามาเยอะจะขายหมดก่อน
อ๋อเอาเยอะแต่ขายหมดก่อนเพราะเขากินกล้วยเยอะ
เออ วันนี้เยอะ
สงสัยเขาไม่มีแรงกันนะ
<laughs> ส่วนใหญ่ก็คือทำงานแหละ
<laughs>
เออก็พลังแหละเนาะเต็มพลัง
ทำไมไข่เหลือเยอะนะทำไมกล้วยนี่หมดเร็วนะเนี่ย <laughs> อ๋อ
ไม่ไข่ก็เหลืออยู่แผงเดียว เอาสองแผงหมดแล้ว
วันหนึ่งซื้อกี่แผงนะครับวันหนึ่ง
สามครับ
วันหนึ่งซื้อประมาณ3แผงถึงไหมครับ
ครับ
อ๋อ
สามแผงอะไรไม่เยอะหรอกเอาสามแผง
กล้วยนี่ตกอยู่ประมาณกี่ลูกครับวันหนึ่งกี่หวี
วันนี้ออกมา16ลูกนะ
โอ้16
หวีหนึ่ง
อ๋อ
ก็มีอยู่40 บาทก็มีบางคนก็ไม่ได้ใส่ไข่เนาะ30 ก็มีอะไรเงี้ย
ครับ แต่ผมชอบเน้น2อย่างอ่ะ
แล้วจะมีอะไรก็กินหมดเนาะ
ใช่ครับมีอะไรก็กินอันนั้นอ่ะ <laughs>
ก็กิน เนาะบางคนก็ชอบกินเนาะ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไร บางวันไม่มีก็ไม่ได้เอามาเดี๋ยวนี้ก็มีตลาดมีคนมาขายอยู่นี่แหละ
อืม
เฮ้ยลูกค้าหายไปไหนหมดวะกลัวผมหรือเปล่าเนี่ย
กลัวฝนนี่ฝนตกอะลุง <laughs> โอ้ยผมหนังเหนียว
หนูเปียกไหมเนี่ย มีวิเศษ
<laughs> ผมหนังเหนียวลุง
ครับครับครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวใส่ถุงให้เลยหนูก็ไม่เปียกแล้วเดี๋ยวกลับเลย
<laughs> อ่าครับ
หาถุงเดี๋ยวถุงใหญ่ก่อน โอเค โอ้ยฝนไม่อยากให้ตกเลยตอนนี้สักอีกครึ่งชั่วโมงเนาะ
ครับ
เสร็จแล้วลูก แถมอยู่ในนี้เนาะ
อ่าครับผม
เดี๋ยวพี่ดูนะไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ถุงใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวตังก็ กินเลยกินให้ชื่นใจเลยกินไปคิดถึงผู้สาวไป
อืม
โทรคุยกับผู้สาวไป
<laughs> ไม่โทรครับขี้เกียจโทรเปลืองแบต
พี่ บอกเขาสิว่าพี่กินไข่แล้วนะนอนไม่หลับ
อืม <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบใจว่า
ครับผมขอบคุณครับ
ไปก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ครับครับ
พรุ่งนี้เก็บไว้ให้ล่ะ
เหลือกล้วยไว้ให้ผมด้วยนะพรุ่งนี้
ครับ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 
<laughs> ครับผมครับ
เอา
ครับ
โชคดีนะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
กลับบ้านครับ ผิดหวังนิดหน่อย เมื่อกี้ว่าจะซื้อกล้วยไม่มีกล้วย ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้กินโรตีใส่ไข่ครับ20 บาท 3 อัน 60มืดแล้วครับครับก็กลับมาพบกันใหม่กับ Channel เจสสี้ YouTube Channel นะครับ วันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ใน คลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ